โคโนโจโนโจบานาในยูเมกาดิ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน แมพ ที่มีชื่อว่า au reborn นะผมถ้าผมอ่านผิดผมต้องขออภัยด้วยผมเพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าโคโนโจโนโจบานานิวายูเมกาดินะผม ซึ่งเรามาดูกันที่ skill เอ็ม วัน นะฮะนี่ครับผม skill เอ็ม วัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะซึ่งบอกไว้เลยว่า แมพ นี้นี่ภาพสวยมากเลยนะผมท่านผู้ชมดูนะครับผม เอ็ม วัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยคือแบบโมเดลอะไรก็ดีนะขนาดทรงผมของโจโนโนโจบาน่าเนี่ยเฮ้ยก็ยังเท่นะเรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะเฮ้ยเป็นการมูด้าครับผมเป็นการต่อยรัวๆนะฮะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะไอสำหรับ skill M เอ้ย skill หนึ่งนะผม <laughs> ผมพูดผิดไปเป็น เอ็ม วัน ไอเรามาดูกันที่ skill สองครับผมเอ้ย skill สองนี่เป็นการอ๋อเป็นการสร้าง สร้างไอ้รากไม้หรือเปล่า รากไม้หรือไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย รากไม้หรือเปล่าท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นรากไม้หรือว่าต้นไม้ผมว่ามันน่าจะเป็นต้นไม้มากกว่าเพราะว่ารากไม้ไม่น่าจะเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ เรามาดูกันที่ skill สามฮะ skill สามเป็นการต่อยคู่ต่อสู้ระยะประชิดครับผม ซึ่งผมก็คิดว่ามัน โต้ได้เนี่ยเฮ้ยทำลายเฮ้ยทำเฮ้ยทำลายไอ้บล็อกคู่ต่อสู้ได้ครับผมท่านผู้ชมเห็นนะ วิธีอยู่นะเนี่ยแล้วมันมีอะไรเขียวๆออกมาด้วย นี่ผมสำหรับ skill หนึ่งนะฮะ เฮ้ยผมว่าโมเดลไอเขาทำโมเดลรูปแบบ skill แล้วก็โมเดลทรงผมเนี่ยผมอย่างชอบเลยดูดิเหมือนดีโอเลยนะผม เหมือนดีเหมือนดีโก้นะผมตอนที่บาหลวง reset จักรวาลเป็นภาคเจ็ดนะเหมือนดีโก้ตอนเด็กเลยนะผม skill ที่สี่อ๋อ skill ที่สี่ไม่ใช่เคาน์เตอร์ผมตอนแรกผมก็งงผมคิดว่าเป็นเคาน์เตอร์แต่ที่ไหนได้มันเป็นการฮิวตัวเองนะนี่นะผม ก็ให้แบบว่าเดี๋ยวผมให้ไอ้ dummy ตี นี่ครับผม เป็นการ buff หรือว่าเป็นการฮิวตัวเองนั่นแหละไม่ใช่ buff หรอกถ้า buff มันจะอีกแบบนึงแล้วก็อันนี้จะเป็น skill heal ครับผม เรามาดูกันที่ skill เอ่อ G ครับผมหรือว่า skill ultimate นะฮะ อันนี้เป็นบล็อกครับผมผมนึกว่ามันจะอุ้ยนี่ไง skill G ครับผมเป็นการ เสียบ arrow ใส่ตัวเอง เฮ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วแล้วดูดิโคตรเท่เลย เฮ้ยท่านผู้ชม แล้วดูทรงผมก็เปลี่ยนไปด้วยอ่ะ เฮ้ยโคตรเท่เลยท่านผู้ชมเรามาดูกันที่ skill หนึ่งกันเลยนะ เฮ้ยคือเท่ไปไหนอ่ะ อุ๊ยจากสามสิบเก้าผมจากไอ้ ศูนย์จุดสามเก้า นะ damage ตอนนี้เป็นหนึ่งแล้วนะผมโอ้โห damage เพิ่มขึ้นแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไม่ เฮ้ย สุดยอดว่ะท่านผู้ชมมันสุดยอดมากเรามาดู skill M ไอ้ skill หนึ่งใหม่นะครับผม เฮ้ยเฮ้ยคือเท่มากคือไอ้ โมเดล skill เอ้ยโมเดล skin นี่เปลี่ยนไปเลย เรามาดูที่ skill ที่สองอะ ไอ้เลเซอร์แมงป่องน่าจะเป็น skill ระยะไกลนั่นไงนะครับผม เลเซอร์แมงป่องนะเฮ้ยโคตรเท่เลยเหมือนในเรื่องเป๊ะเลยอะ skill ไอ้เลเซอร์แมงป่องอะท่านผู้ชมดูดินั่นไง เฮ้ยเท่มากท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วจะเท่ไปไหนอะแล้ว skill สามอะเออ skill สามเป็นการโพสท่าเหรอหรือว่าเป็นท่าเคาน์เตอร์น่าจะเป็นท่าเคาน์เตอร์นะเนี่ยท่านผู้ชม อุ้ยนั่นไงท่าเคาน์เตอร์เอ้ย เท่ไม่นึกเลยว่ามันจะมีท่านี้เฮ้ยทำไมไอเอบีไม่เอาท่านี้เข้ามา เฮ้ยท่านี้คือโกงมากท่านผู้ชมแต่ว่ามันแต่ว่ามันแบบว่าไอ ระยะเวลาสั้นมากครับผม ระยะเวลาการเฮ้ยโอ้ เฮ้ยแล้วจะเทียบไปไหนอะ เฮ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยท่านผู้ชมคือแบบมันโคตรเท่ เฮ้ยล้างล้างไอ้ล้างสถานะแห่งความเป็นจริงอะท่านผู้ชม ใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ครับผม เฮ้ยคืออุ้ยคือเท่มากท่านผู้ชมอุ้ยดูดิ เหมือนดิโอโบโลโดนต่อยเลยอะโดนจูรูโน่ไอโดนไอ้ Golden Experience โต ต่อยเลยอะท่านผู้ชมแล้ว skill ที่สี่อุ้ย skill ที่สี่เป็นการกลับไปที่ศูนย์คืออะไรอะอุ้ยท่านผู้ชม ไอตัว dummy มันล้มเลยอะ ท่านผู้ชม เฮ้ยแสดงว่ามันเป็นสถานะ stun อะไรพวกนี้ใช่ปะท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าใครมีความรู้ก็บอกผมด้วยนะผมเพราะว่าผมก็แบบว่าเพิ่งมาเล่นแบบนี้เลยนะผม ตั้งใจเก็บซื้อตัวละครแล้วเนี่ย เก็บตังค์ซื้อตัวละคร ซึ่งเขาว่ากันว่าโค้ดนี้มีไอเอ้ยไอเกมไอ map นี้มีโค้ดด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาแจกอยู่นะ สำหรับ skill ไอสองนะมันก็จะเป็นการสร้างต้นไม้ไปแบบว่าใส่หน้าคู่ต่อสู้ เฮ้ยมันก็โดนอยู่นี่ว่าตอนแรกผมนึกว่ามันไม่โดน เรามาดู skill ที่แบบว่าทำลายบล็อกของคู่ต่อสู้ได้ผม skill ที่สามนี่เป็นการแบบว่าทำลายบล็อกคู่ต่อสู้แล้วก็สร้าง damage ให้ด้วยครับผมเนี่ยผมชอบ skill ไอฉาก title สาฉาก cutscene มันมากอะนะผม เฮ้ยคือเท่มากแล้วคือทรงผมมันเปลี่ยนไปไงเปลี่ยนไปตอนที่ไอ้ Requiem ตะ เนี่ยทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์อะ คือแบบว่าถ้าแบบว่าไอ คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยเขาจะแบบว่าโดนสถานะ stun หรือว่าล้มใช่ปะท่านผู้ชมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าใครแบบว่าพอมีความรู้กับไอตัวละครโจรูโนโจบาน่าใน map นี้ก็บอกผมด้วยนะผมเพราะว่าผมไม่ยังไม่มีความรู้มากนะผมเพราะว่าผมเพิ่งเก็บเงินในเกมนี้ซื้อเลยนะผม ยังแบบว่ายังไม่รู้อะไรเยอะมากครับผมนะ ก็ดูผมต่อยตัว dummy ไป สำหรับคนที่จะเล่นก็ผมผมว่ามันก็เป็นตัวอีกตัวที่แบบว่าเอ่อเหมาะสำหรับลงลงลง แรงลงแรงลงอะไรสักอย่างอ่ะลงแล้วแต่ท่านผู้ชมจะลงนะผมแต่ว่าผมว่า ถ้าจะเอาไป พี วี กับคนอ่ะผมว่ามันโกงมากครับผมหลังจากที่เรากด skill G ไปครับผมหลังจากที่เราแบบว่าโดน Requiem ไปครับผม นี่คือเท่มากครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ bye bye ครับผมท่านผู้ชม